สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็กำลังทำการม้วนเชือกนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ทำการม้วนเชือก ตัวนี้ก็เป็นเชือกสายพานนะครับเนี่ยขนาด หนึ่งจุดเจ็ด มิลนะครับ ที่ใส่แล่นวาว อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองเมตร ผมจะใส่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลนะครับ ตัวนี้ก็เป็น โล่เก็บสายยางนะครับ สามารถซื้อได้ตามห้างวัสดุทั่วไปนะครับ เช่น โฮมฮับ โฮมโปร ไทยวัสดุ โกเบนเฮาประมาณนี้นะครับ ก็จะม้วนนะครับ <coughs> คุณสมบัติของเชือกสายพานนะครับ หนึ่งก็คือว่าเป็นเชือกที่ทนทาน เป็นเชือกที่แข็งแรงนะครับ คนนิยมเล่นหลายนะครับ ในวงการว่าวตอนนี้นะครับผม เพราะ เวลาว่าวมันขึ้นมันบ่ค่อยตกท้องช้างนะครับ พี่ๆน้องๆนี่ครับ ถ้าเราใช้เชือกสีมันจะความชันมันจะอยู่ประมาณส่ำนี้ ถ้าเราใช้เชือกสายพานมันจะอยู่ประมาณส่ำนี้ ซึ่งมันต่างกันนะครับ ถ้าเว้าในในการวัดองศาความชัน ถ้าใช้เชือกสีเราซื้อตามนำหมู่บ้านนะครับ แบบเป็นแตเป็นใจเป็นติ้ว ติ้วละสิบบาท หรือเราสิซื้อแบบเป็นม้วนใหญ่ๆ แบบ ม้วนกลมๆใหญ่ๆนะครับ สมมุติอ่าความชันเนาะ ผมผมผมยกตัวอย่างก็คือ สมมุติเต็มร้อย ความชันจะอยู่ประมาณสักหกสิบนะครับ ถ้าเรามาใช้เชือกสายพานแบบนี้นะความชันจะอยู่สักประมาณสัก สักแปดสิบนะครับ ซึ่งจะต่างกันค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะทำการม้วนนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะเก็บง่ายนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ครับ ของตามยี่ห้อนะครับ ของตาม อ่า ของตามยี่ห้อนะครับ ตามเกรดนะครับ แต่ถ้าเราซื้ออยู่ อย่ามาใกล้ๆกันเลย แต่ถ้าเราซื้ออยู่ตาม Lazada นะครับ ก็จะเป็นตัวสีส้มก็จะเป็นตัวน้อยกว่านี้ ครับผมแนะนำครับ เวลาใช้ไปโดนๆมันฝืดนะครับ มันฝืดนะครับ มันฝืดให้ใช้ยี่ห้อสีดีๆนะครับ ถ้าผู้ผู้ใดมีสแตนเลสมีเหล็กก็ใช้แบบแบบแบบทนๆแบบดีๆไปเลยนะครับ ทนๆดีๆดีๆไปเลย มายืนมามามานั่งหม้องนี้ อ่าก็ใช้แบบ ก็ใช้แบบให้มันดีๆทนๆไปเลยใช้ยี่ห้อดีๆไปเลยนะครับ ราคามันก็จะมีตั้งแต่ถ้าถ้ายี่ห้อเกรดเกรดธรรมดานะครับ ที่สั่งอยู่ตาม Lazada ผมจำบ่ผิดน่าจะบ่เกินสองร้อยนะครับสองร้อยบาท ซึ่งผมซื้อมาแล้วรู้สึกว่าบ่ บ่ค่อยประทับใจนะครับผม ครับตัวนี้ก็เลยไปซื้อตามห้างวัสดุ ตัวนี้ซื้ออยู่โฮม โฮมโฮมโฮมวันมั้งครับ ถ้าผมจำบ่ผิดอยู่อุบลวัสดุ อยู่วารินชำราบนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ โอเค หรือซื้ออยู่ตามโฮมฮับก็ได้ ครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบฮอดห้าร้อยนะครับ ก็จะมีราคาตามเกรดนะครับ ก็จะมีสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย เจ็ดร้อย เก้าร้อย มีฮอดประมาณสองพันครับ สองพันบาทนะครับ สองพันบาท ไอ้รัก ดึงมาพุ ดึงมาพี้ก็ได้ ดึง ดึง ดึงขึ้น ขึ้น ขึ้นมาดึง ฮะ ฮะ ก็บ่รู้คือกัน ข้อยก็ย้าน ข้อยเอาลงจักหน่อยนี่ ข้อยว่าก็จะเอาลงจักหน่อยนี่แหละ โอ๊ย ดึงลงมาโลดแหล้ว คัน คัน คราวเดียวนี่อ้าย คราวเดียวนี่ดึงขึ้นมานี่ บ่ โอ้ บ่บ่บ่ บ่ นี่คัน คันสมมุติ คันสมมุติลงก็ลงอยู่หม้องนาประจีนี่ อืม ครับ นี่ครับ เชือกสายพานนะครับ จะเอามาให้ จะเอามาให้พ่อใหญ่เดะนี่ พ่อใหญ่เลาอยากได้เชือก นี่ครับ เชือกสายพาน อะ มาเว้าเรื่องกันเชือกสายพานก่อนครับ ก็คือ มาต่อเชือกสายพานก็คือ ผมแนะนำนะครับ ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด มิล ให้ใช้กับว่าวร้อยห้าสิบถึงสองเมตรนะครับ ถ้าเลยสองเมตรขึ้นไปให้ใช้เบอร์สองเมตร สองเมตรหา อ่า สองเมตรหาสามเมตร ให้ใช้เบอร์สองจุดสองมิลนะครับ ย้ำเลยครับว่า สองเมตรขึ้นไป หรือเมตรแปะ หรือเอาสองเมตรซะครับ สองเมตรขึ้นไปให้ใช้เบอร์สองจุดสองมิลนะครับ หรือสองจุดห้ามิลนะครับ พอดีครับ นี่ครับผม ก็ประ ประมาณจั่งซี้นะครับ บ่ คัน บ่ตอนมันส่าย ตอนมันส่ายน่ะมันดังแรงอยู่ไอ้รัก บัดนี้พอมันเซาส่ายมันก็ มันก็ เซาดัง นี่ครับ พี่น้อง อะ คลิปนี้ก็มารีวิวนะครับ เชือกสายพานให้เบิ่งนะครับ เก็บง่ายง่ายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวม้วนให้เบิ่ง <laughs> ความสุขของคนเล่นว่าวครับ ก็ประ ประมาณนี้ครับ เว้าอยู่นำกันหลายหลายนี่แฮ่งเว้าม่วนม่วนนะครับ เว้าโสเหล่กันได้เบิดมื้อเบิดคืนนะครับ นี่ครับ ความสุขของคนเล่นว่าวนะครับ ไอ้รักพาไปเอาลูก ไปเอาลูกลงเนาะ ไปเอาลูกไปส่งลูกแม่นบ่พ่อใหญ่ ตกก็ลงบ่ไกลดอก
หมดก็หมดแต่ปลาตัวได้ร่มบ่เป็นตะกี้เลย
แม่นอยู่ครับ
มันบ่มีเลยบ่ขยะหรอหัวเลย
ครับ นี่เบิ่งครับ ม้วนง่ายง่ายครับ ถ้าตั้งใจม้วนอีหลีบ่เกินห้านาทีแล้วนะครับ ครับ เบิ่งคือจั่งสิช้านะครับ แต่มันเร็วนะครับ ผมเคยจับเวลาอยู่ครับ ประมาณสามนาทีแล้วนะครับ ม้วนแบบนี้ เราเมื่อยเราก็เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ครับ นี่ครับ เรียบร้อย ก็จะสุดอันนี้ล่ะ นี่ครับ เรียบร้อย เราก็มัดใส่นี่ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อะ ผู้ใดสนอกสนใจอยากจะได้เชือกสายพานนะครับ นี่ ใครสนอกสนใจอยากจะได้เชือกสายพาน ติดต่อมาทางเพจบ่าวเจ๋งนะครับ เพจจริงคนติดตามสองหมื่นนะครับ หรือช่อง YouTube นะครับ ฝากเข้าไปเบิ่งช่อง YouTube นะครับ อะ ถ้าผู้ใดอยากได้ส่วนตัวอีหลีให้ ให้ ให้ทักมาทางเพจบ่าวเจ๋งนะครับ หรือติดต่อมา ศูนย์แปดห้า หกหนึ่งสองเจ็ดสามสามหก ศูนย์แปดห้า หกหนึ่งสองเจ็ดสามสามหก นะครับ สวัสดีครับ